คุณเคยให้ใจใครสักคนหนึ่งแล้วรู้สึกว่า แม่งไม่ได้กลับมาไหม โดยเฉพาะเพื่อน ทุกวันนี้คุณถามตัวเองยังว่า ทั้งชีวิตตอนเนี้ยคุณนับเพื่อนแท้คุณได้กี่คน คุณนับคนที่เรียกคุณว่าเพื่อนได้กี่คน ตอนเด็กๆนะครับผมยอมรับว่า ผมเนี่ย เป็นเด็กมีปมอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเพื่อนผมน้อย ผมอาจจะโตมากับการที่เป็นเด็กติดเกมอาจจะชอบขลุกตัวอยู่บ้าน ทำนู่นทำนี่ฟังเพลงก็ฟังอยู่บ้านมีเพื่อนอยู่ไม่กี่คน แต่คนบางคนไม่มีสังคมตั้งแต่มัธยมสังคมเพื่อนเยอะๆอ่าอันนี้คือ ประเด็นที่จะพูดกัน คือ ผมอะ พออยู่ในจุดเนี้ย พอผมโตมาใช่ไหมผมพยายามจะ ให้ใจกับคนหลายๆคนเว้ย ผมพยายามอยากอยากจะให้ใจเพื่อนไปก่อนให้ใจผมพยายามเรียกคนนี้ว่าเอ้ยคนเนี้ยเพื่อนกูคนเนี้ยพี่กูคนเนี้ยน้องกู แต่คุณเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมว่าเราอะ คิดว่าเขาเป็นเพื่อนเรา แต่เขาไปบอกคนอื่นว่าเขาไม่ใช่เพื่อนเรา คุณรู้สึกไงอะ คือแบบ เฮ้ย มันมิตรภาพมันเข้าใจไม่ตรงกันเหรอวะ จนบางครั้งเรากลับมานึกคิดด้วยตัวผมเองนะ ผมกลับมานึกคิดเองว่า ตกลง เพื่อนคืออะไรวะ คือเพื่อนคือคนที่ ต้องทำอะไรกันยังไง เออซึ่งตอนแรกผมคิดว่าการที่เราบอกว่าเราเขาคือเพื่อนเราเรายอมรับว่าเขาคือเพื่อนเรา เขาก็น่าจะบอกเหมือนกันว่าเขาคือเพื่อนเรา เออ ผมก็เลยงงถึงตอนนี้ว่า เอ๊ะเพื่อนมันคืออะไร การเลือกคบเพื่อนมันคือยังไง นะฮะ ซึ่ง ทำให้ผมตรัสรู้ <laughs> มันถึงตรัสรู้ทำให้ผมรู้สึกบรรลุได้อีกขั้นหนึ่งว่า คนเรา ไม่ควรจะตัดสินเพื่อนจากวงเล่า คนเราเนี่ยเวลากินเหล้ากันทุกคนชอบจะพูดความในใจกันกูรักมึงนะนู่นนี่นั่น everything jingle bell ผมเชื่อครับว่าคุณหลายคนคุยกันอย่างเงี้ยพอเมาแล้วก็คุยกันอย่างเงี้ย ผมว่าด้วยฤทธิ์ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์มากกว่า หลายคนตอนเมาบอกเอ้ยมึงเพื่อนกูนะเว้ยเอ้ยมึงน้องกูอยู่กับกูมึงพี่กูมึงอยู่กับกู อืม แต่เราลืมคิดไปอย่างหนึ่งไหมครับว่า ด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์อาจจะทำให้คนพูดจริง แต่ในชีวิตจริงอ่ะ มันไม่ได้แค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงในวงเล่าชีวิตจริงมันมี 24 ชั่วโมงเพื่อน ไม่ได้บอกรักกันในวงเล่าอย่างเดียว เพื่อนคือคนที่อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงเพื่อน 24 ชั่วโมงต้องเป็นเพื่อนกัน หนึ่งเดือนต้องเป็นเพื่อนกันสามร้อยหกสิบห้าวัน เราก็ต้องเป็นเพื่อนกัน นี่คือเพื่อน คือบางครั้งเข้าใจว่าแอลกอฮอล์ทำให้เมา แล้วบอกว่าเอ้ยพยายามทำตัวทุกอย่างว่าใจมันมา อ่าบางทีบางครั้งเราเห็นว่าเฮ้ยมีเรื่องกันกินเหล้ากันมีเรื่องกระทืบโต๊ะข้างยับเลยตีกันไอ้เหี้ยเพื่อนไม่หนีเว้ยตีกัน อืม เพราะแอลกอฮอล์ ดังนั้นเพื่อน ไม่ได้วัดจากการกินเหล้าเลยจากการไปเที่ยวด้วยกันแล้วมีเรื่อง แล้วมีปัญหากันเฮ้ยพวกเราเอาแม่งเลย เฮ้ยกูอยู่กับมึง ไม่ใช่ละแต่ก่อนคิดว่าเป็นอย่างนั้น จริงแล้วเพื่อนบางคน ที่เขารักเราอ่ะ เขาอาจจะไม่เคยพูดเลยก็ได้ว่าเขารักเรา เพื่อนบางคนอ่ะ แม่งพูดน้อยด้วย แต่ถึงเวลาจริงเรามีปัญหามีปัญหาไม่ใช่แค่ว่ามีเรื่องหรือว่ามีปัญหาเรื่องตังหรืออะไรนะเว้ยเพื่อนเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพื่อนคือเพื่อนครับการช่วยเพื่อน ทุกวันนี้เพื่อนผมมีไม่เยอะมีนิดเดียว ผมยอมรับเลยผมพยายามจะมีเพื่อนเยอะละผมอิจฉานะเวลาที่แบบบางคนแบบไปวันเกิดกันแล้วแบบโอ้โหเพื่อนมันเป็นร้อยเลยว่ะมาปิดร้านเลี้ยงเลยอะ แต่ผมสัมผัสได้เลยครับว่าจริงๆแล้วเพื่อน มีไม่ถึงขนาดนั้นหรอก อืม คือเพื่อนเนี่ยเรื่องเล็กๆก็ช่วยได้ครับเจอหน้ากันเฮ้ยเป็นไรวะหน้าซุบๆอกหักกับมึงอะ อืมเฮ้ยมึงผอมๆแดกข้าวมะเนี่ยมีตังแดกข้าวหรือเปล่า แค่เนี้ย คือเพื่อนมันจะแบบ คุณเคยจะมีไหมเพื่อนบางคนที่แบบแม่งไม่ค่อยพูดเลยแม่งอยู่เฉยๆนิ่งๆ แต่พอมีอะไรเหมือน อยู่ด้วยกันเนี่ยมีล้อเลียนกันมีกวนตีนกันแต่พอมีอะไรจริงๆแม่งบากหน้ามาคนแรก กูรถเสีย แม่งมาชาร์จแบตให้กูขับมารถมานั่งไกลทะเลาะกับแฟนนอนที่บ้านไม่ได้เอ้ยมานอนห้องกูมานอนบ้านกู คือแบบเพื่อนน่ะไม่ใช่แค่การเป็นนักเลงเว้ยเพื่อนมันแค่ คือเพื่อนมันคือทุกสิ่งทุกอย่างมันนิยามคือคำว่าเพื่อนรวมมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่สามารถอธิบายได้หมดว่าเพื่อนคืออะไร ดังนั้นผมเคยเข้าใจผิดว่าเพื่อนแม่งต้องยิ่งใหญ่มากคนมีเพื่อนเยอะแม่งคือเจ๋งที่สุดการมีเพื่อนที่แบบติ๋มติ๋มอืมไม่ได้เรื่องต้องมีเพื่อนที่แม่งห้าวๆเจ๋งๆเก่งๆ มีเพื่อนเป็นนักเลง เป็นคนดัง สุดแล้วผมว่าไม่จริงอ่ะ เพื่อนแม่งมีแค่นิดเดียวจริงๆเพื่อนเราต่อให้แม่ง ตัวเล็กนิดเดียวต่อให้ไม่มีอะไรเลยชีวิตแม่งไม่มีอะไรไม่มีงานไม่มีการทำไม่มีหน้าไม่มีหน้าตาในสังคม แต่แม่งคือเพื่อนที่รักเราและแม่งเรียกเราว่าเพื่อนแล้วบริสุทธิ์ใจกับการเป็นเพื่อนจริงนี่คือเพื่อนเว้ย ดังนั้น อย่าให้คิดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมุมมองที่ผมเพิ่งเจอมาเลยอะ คือพยายามให้ใจหลายๆคนไปอะแต่แบบมันไม่ได้ดังนั้นถอนดีกว่า แค่กลับมาพูดแค่ว่าเพื่อน พูดแบบบ้านๆเลยนะเพื่อนกูอะ ไม่ต้องเยอะ เพื่อนกูมีแค่เนี้ย แต่เพื่อนกูอะคือเพื่อนเว้ยแค่นั้นแหละ